ให้เวลาพอสมควรมากนะครับพี่
ขออนุญาตเชิญตรงนี้นะครับพี่ ขออนุญาตเชิญตรงนี้ครับพี่
มากขอฉี่ได้ไหม
ได้ครับขออนุญาตเป่าก่อนพี่แล้วพี่จะไปฉี่ได้เลยครับพี่ ขออนุญาตครับพี่
ให้เวลาพี่อยู่ในรถนานมากนะพี่อัดวิดีโอกันตลอดนะครับมีระยะเวลาตลอดครับพี่อยู่รถพอสมควรแล้วเวลา
ครับพี่
นานมากพอสมควรแล้วครับ เชิญครับพี่ครับเชิญครับ
ขออนุญาตเชิญเป่าครับพี่ครับขออนุญาตครับพี่
ไม่เป่าก็บันทึกจับกุมเลย
ขออนุญาต
เป่าก็สันนิษฐานว่าเมาครับเพราะว่า
ขออนุญาตถ้าไม่เป่า
ใช้หลายครั้งแล้ว
ขออนุญาตบันทึกเลยนะครับ
เนาะ
ขออนุญาตครับพี่
ให้พี่เชิญเป่าครับเชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับ
ฉี่จะแตกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเป่านะพี่
รถ
ใช่ครับพี่
นานมากพอสมควรแล้วครับ
ใช่ครับพี่กล้องหลายตัวนะพี่กล้องหลายตัวเขาบันทึกไว้อยู่พี่
ยินยอมมาเป่าเลย
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติถ้าพี่เป่าแล้วไม่เกินพี่กลับได้เลย
กลับได้เลยเวลาอยู่ในรถพอสมควรมากพอสมควรแล้วครับ
ครับพี่
เนาะ
เชิญตรงนี้ครับ ไม่ถูกไม่ถูกครับไม่ถูก
ไม่ได้ถูกครับพี่
ไม่ได้ถูก
เชิญครับ
เชิญดี
ขอฉี่ได้ไหม
เป่าก่อนแล้วค่อยไปฉี่ตรงนี้ก่อนเลยแป๊บเดียว
พี่ไม่เป่าก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตทำตามกฎหมายว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมาขออนุญาตทำบันทึกจับกุมครับพี่ไม่ได้ผมพาพี่เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำจับกุมถ้าไม่เป่านะครับ
ไปฉี่เขาปวดฉี่มากไม่ไหว
ตรงนี้เชิญเป่าแอลกอฮอล์พี่เชิญเป่าครับพี่
มันนานแล้วถ้าเกิดเขาเป่าไปฉี่ได้แป๊บเดียวยังครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ผมถามว่าเขาจะไปฉี่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ต้องเป่าก่อนพี่มีไม่ได้เดี๋ยวไปเลยไม่ได้ครับพี่
ยืนไปไหน
ใช้เวลาไม่เกิน30 วินาที
เดียวไม่เกิน10
เป่า ไม่เกิน10 วินาทีเลยพี่ใช่
พี่อยู่ในรถมาเวลาพอสมควรมากนะครับผมให้อยู่รถมามากเลยพี่
ครับ
ครับ
ไม่ได้
เราดูเจ้าพนักงานขออนุญาตเอารถมาเลยรถมาเลยถ้าไม่ฟังกุญแจมือมาครับ
อันนี้ต้องแจ้งข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
แล้วพี่ไม่ฟังผมผมขออนุญาต
ขาขึ้นรถขาขึ้นรถ
ก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะพี่ต้องฟังนะ
ถ้าพี่ไม่ฟังผมขออนุญาต
ขออนุญาตนะพี่
ถ้าพี่ไม่ฟัง ถ้าพี่ไม่ฟัง
ถ้าพี่
ไม่ฟัง
ไม่ได้ขัดขืนพี่
ครับผม
ถ้
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ขอพี่
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ครับผม
ขออนุญาตใช้เครื่องพนักงาน
คุยดีๆเข้าใจคุยดีๆไม่ให้ใส่
ผมน้องพี่แมน
เดี๋ยวใจเย็น
ผมน้องพี่แมน
รู้เรื่องไหมคุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องอยู่แล้วพี่ขอแฟนผมไปฉี่ได้ไหม
เราบอกว่า
พี่พาเขาไปฉี่ได้ไหม
เราอย่าไปพูดกับเขานะ
ผมบอกว่าขอแฟนผมไปฉี่พาเขาไปฉี่ได้เลยเขาปวดฉี่เฉยๆพี่ผมเป็นน้องพี่แมนผมขอพี่
ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องบอกไปแล้ว
ผมมานั่งกับพี่เลยผมไม่มีอะไรเลย
ถ้า พี่ยังขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน หรือดูหมิ่นเจ้าพนักงานผมขออนุญาตทำการจับกุมนะครับ อันนี้ผมแจ้งสิทธิตามกฎหมาย
ครับ
พี่มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะพี่
เขาปวดฉี่
เข้าใจ แต่ตอนเนี้ย
ผมบอกให้พี่พาเขาไปฉี่ได้ไหมครับ
แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมคุยกับพี่
ว่าผมก็พูดกับ
โอเค
พาเขาไปฉี่ได้ไหมครับเขาปวดฉี่
งั้นพี่ ก็พาไปแล้ว
แค่นั้นเองพี่
พาไปแล้วครับพาไปแล้ว
ผมขัดขืนอะไร
พาไปแล้ว
ผมไม่ได้ขัดขืน
พาไปแล้วพี่หยุดได้หรือยัง
ผมแค่
พาไปแล้วครับ
อยู่แล้ว
โอเค
ผมแค่บอกพี่พาเขาไปฉี่หน่อย
ไปแล้วครับ
เออ
ตอนนี้ไปแล้ว
เออ มันคือสิทธิ์ของคนอยู่แล้วพี่
ตอนนี้ไปแล้วครับ
เออ
แล้วหยุดได้ยัง
โอเคผมจบอยู่แล้วโอเคหยุดแล้วแล้วอะไรเนี่ยหยุดดิพี่เอาออกดิผมเป็นไรผมเป็นผู้ต้องหาเหรอ
ผมจับหมด เดี๋ยวผมบอกเลย ผมจะจับทั้งหมดแหละ เพราะทำผิดกฎหมายทั้งหมด
ทำอะไรผิดพี่
พี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ขอไปฉี่นะ
ไม่ใช่ไปฉี่
เขาไปแล้ว
มันไม่ใช่ไปฉี่ไปฉี่ไปแล้วเนาะ
นู่นเขาพาไปสอนอแล้วอันนี้
มันมีหลายข้อหาผมขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะที่นี่ประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้ตามกฎหมายพี่
คุยดีๆเราไม่อะไรอยู่แล้วเราออกให้พี่ ใช่
ตอนเนี้ยเขายินยอมเป่า ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
มาใส่ข้อมือผมคืออะไรผม
ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ถ้าไม่เป่า
มากแล้วครับ
ถ้าเป่าหรือไม่เป่า
ครับพี่
ปวดฉี่
ถ้าไม่เป่าก็บันทึกนะ
งั้นเดี๋ยวบันทึกจับกุมนะครับ
ฉี่ได้
เดี๋ยวบันทึกจับกุมแล้วพี่เข้าห้องน้ำเพราะพี่ต้องถูกควบคุมตัวแล้วครับ
พาเขาไปฉี่
ไป
ยังครับยังตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้ว
โอเค เดี๋ยว
ให้ไปไม่ได้ ไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วถ้าพี่ถูกควบคุมตัวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาพี่เข้าห้องน้ำพี่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
พี่ก็พาไป ฉี่ก็พาไปฉี่ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่ในรถมา
ก็พาไปฉี่ดิ
พี่อยู่ในรถมา
ก็พาไปควบคุมตัวไป
พี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ควบคุมตัวไป
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ฉี่ดิ ก็ไม่ควบคุมตัวไปฉี่แล้ว
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่ทำไมไม่ลงมา
อะไรเขาจะไปฉี่
ไม่
พาเขาไปฉี่ดิ
แค่ test ไม่เกิน10 วินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่
เครื่อง test นี่ไม่เกิน10 วินาที
ดิ เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้เหรอ
ไม่เกิน10 วินาที
มึงเป็นอะไร
ไปฉี่ได้พี่
แม่งเขาไปฉี่ไม่ได้เหรอพาเขาฉี่ดิ
แต่ว่าต้อง test
เขาหนีเหรอปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้
ฮัลโหล
พี่ค่ะ
ไม่นักข่าวตรงไหนล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำโอ้เดี๋ยวทำบันทึก